ครับสวัสดีครับ วันนี้มารีวิว isuzu dragon eye ตอนเดียวครับ กระบะเข้าไร่เข้าสวนนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับ มีแหนบให้ด้วยนะครับ ยางหลัง FCD นะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ภาษี 67 นะครับ กระบะแม็กไลเนอร์นะครับ รถได้เดิมบางนะครับ คันนี้รถปี 43 นะครับ ดูรอบๆตัวรถครับ ชมภายในนะครับ ภายในเบาะสวยครับไม่ขาดไม่ชำรุดแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น ส่วนประตูขวาสวยครับ กันร้อนเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ เพจเดิมครับเพจเดิมไม่เคยแกะ บอดี้เดิมบางเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์หนาวนะครับ คัสซีสวยนะครับ ครับสำหรับคันนี้ ราคาเปิดไว้ 145,000 บาทนะครับ สนใจโทร 096-643-1757 นะครับ รถอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ